อ่านะครับ นี่ก็เป็นกีตาร์โปร่งนะครับผมไซส์พกพานะครับไซส์มินินะครับผม เป็นยี่ห้อ Enya นะครับ ก็ตัวนี้ไซส์สามสิบสี่นิ้วนะครับ สเปคนะครับผมสเปคคร่าวๆก็คือเป็นไม้ไม้มอสกานีนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีไซน์นี่สวยงามนะครับผม พกพาง่ายเล็กกระทัดรัดดีนะครับ เสียงก็ดีนะครับ เสียงนี่คือใสกังวานเลยนะครับผม ก็รุ่นนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ งานดีครับตัวนี้ครับผม บอกเลยว่างานนี้ อย่างดีเลยนะครับ หากสนใจก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Numusic เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ